สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบทที่2กันแล้ว หัวข้ออ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านตามนะครับ谢谢你谢谢你谢谢你นั่นแหละ谢谢ภาษาจีนนะทุกคนน่าจะรู้แล้ว แปลว่าอะไรเอ่ย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ你ก็แปลว่าเธอ ขอบคุณเธอ thank you นั่นเอง โอเค เราดูคำศัพท์生词生词ตรงนี้คำแรก คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรเอ่ย ข้างบนเมื่อกี้อ่านว่า谢谢谢谢แปลว่าขอบคุณขอบคุณ ตัวที่สองอ่านว่าปู้ปู้ปัวอู้ปู้ปู้แปลว่า ไม่ไม่ขอเพิ่มตัวอักษรนิดนึง ให้หนานิดนึง สวยงาม ต่อไปดู课文课文บทเรียน A พูดว่ายังไง谢谢谢谢ขอบคุณ ขอบคุณ B อ่านว่าอะไร不谢不谢不谢แปลว่า อะไรเอ่ย ไม่ขอบคุณไม่ต้องขอบคุณ ไม่เป็นไรนั่นเองเนาะ不谢不谢สองตัวนี้ง่ายๆง่ายๆ โอเค เรามาดู part ที่สองคำศัพท์ที่สามคำศัพท์ที่สามอ่านว่า不客气不客气ตรงนี้เห็นไหมมันไม่มีเสียง ไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ เป็นเสียงเบาเสียงเบา เสียงเบา เสียงเบาภาษาจีนเรียกว่าชิงเซิงเสียงเบา ตัวนี้อ่านว่า不客气不客气แปลว่า ไม่ต้องเกรงใจ客气แปลว่าเกรงใจ不客气แปลว่าไม่ต้องเกรงใจดูบทสนทนาง่ายๆเลย谢谢你แล้วอีกคนนึงก็ตอบว่า不客气ก็จะแปลว่าขอบคุณ ขอบคุณนะ แล้วก็อีกคนก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ต่อไปดู part ที่สามคำศัพท์ที่สี่อ่านว่า再见再见อ่านตามก็ได้นะ再见จื้อ爱在จื้อเยี่ยนเจียน再见再见โอเค เรามาดูตัวนี้ง่ายๆเลย再见แปลว่าอะไร แล้วพบกันอีกหรือว่าลาก่อนนั่นเอง bye bye นั่นเองเนาะโอเค ดู A B ก็ง่ายๆเลย再见再见แปลว่า ลาก่อนลาก่อน ต่อไปเรามาดู ในส่วนที่สองของ เซิงหมู่ และก็ยื่นหมู่พยัญชนะและก็สระ ใน part ที่สองใน part ที่สอง มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง เรามาดูกัน ในส่วนของพยัญชนะ อ่านตามก่อนเนาะอ่านตาม จื้อ จื้อ มีอะไรเป็นม้วนลิ้นม้วนลิ้นเป็น จื้อแบบนี้ จื้อ จื้อ ลิ้นจะแตะเพดาน เพดานเหงือกเนาะจื้อ ตัวนี้เป็น จอจานจื้อตัวนี้เป็นชอช้างชื่อ ชื่อ ตัวต่อไปชื่อ ชื่อ ไม่ต้องออกเป็นซือเลยนะเป็น ชื่อ สองตัวนี้คล้ายๆกันมาก แต่เราไม่ต้องไปสนใจถ้าเราออกเสียงสองตัวนี้ได้คือผสมได้แล้ว เนาะเราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรให้มันปวดหัวชีวิตมันก็วุ่นวายพออยู่แล้วเนาะ เวลาเราจะประกอบคำ ยกตัวอย่างเช่น知道知道知道แปลว่ารู้知道ต่อไป吃饭吃饭เห็นไหม เวลาเรา ผสมคำแล้วมัน ง่าย吃饭แปลว่ากินข้าว吃แปลว่ากิน饭แปลว่าข้าวต่อไปชื่ออันนี้พูดบ่อยเลยเหล่าชื่อ เหล่าชื่อ บางคนเรียกว่าเหล่าซือเหล่าซือโอ้โหฟังแล้วเจ็บปวด ต้องออกเสียงให้ถูกว่าเหล่าชื่อ เหล่าชื่อ好อย่างนี้เนาะต่อไปตัวที่สี่ตัวที่สี่日日日บางคนรู้ไหม ว่าจะเป็นคำอะไรเอ่ยวันเกิดวันเกิด生日生日อันนี้ก็ม้วนลิ้นเหมือนกันเป็นยอยักษ์นะ生日生日เป็นยื่อนี่แหละแต่มีม้วนลิ้นยื่อ สี่ตัวนี้ออกเสียงยากเนาะเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่านว่าจื้อ ชื่อ ชื่อ ยือ ลองดูตรงนี้知道ตัวนี้นะ知道吃饭吃饭老师老师生日生日โอเค อาจจะเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเร็วไปก็ stop เอา หยุดเอา ต่อไปเดี๋ยวดูข้างล่างข้างล่างตัวต่อไป จะ ข้างล่างไม่ม้วนลิ้นแล้วนะ ง่ายๆละตัวนี้อันนี้เป็น จื้อ ตัวนี้อ่านว่าจื้อ เป็นสระอือนั่นแหละแต่ปากมันจะเหมือนเรายิ้ม ยิ้มอยู่ จื้อ จื้อฟันมันต้อง เห็นฟันจื้อ จื้อตัวที่สองซือ ซือ ซือนี่เป็นชอช้างอันนี้เป็น ซอโซ่อันนี้เป็นซือ ซือยกตัวอย่างเช่นอะไรดี จื้อจี จื้อจีจื้อจีแปลว่าตัวเองตนเองจื้อจีจื้อจี จื้อจีปากยิ้มอยู่ตลอดนะจื้อตัวจื้อต่อไป ตัวนี้อ่านว่า词典词典词典แปลว่า พจนานุกรม词典词典ต่อไปตรงนี้เป็นคำนี้ง่ายเลย四四四คืออะไร一二三四หมายเลขสี่四四โอเคเราอ่านอีกรอบนึง ตัวแรกอ่านว่า吃吃到ต่อไป吃吃饭ต่อไป吃老师ตัวต่อไป日生日生日